เราเพิ่งได้งานใหม่ เป็นผู้ช่วยแปลในโรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง ทุกคนเตือนให้ระวังห้องใต้ดิน แต่เราไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเลย คืนนั้นมีคนไข้ฉุกเฉิน เราต้องลงไปเอาเตียงเสริมที่เก็บไว้ในห้องใต้ดินที่มืดและเงียบสนิท ทันทีที่ก้าวลงบันไดขั้นสุดท้าย ความเย็นยะเยือกก็โอบล้อมกาย เสียงหยดน้ำจากที่ไหนสักแห่งดังเป็นจังหวะเชื่องช้า เราเดินผ่านทางเดินแคบๆ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นยาฉุนกึก อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากเท้าช้าๆ มาจากมุมมืด หัวใจเราเต้นระรัว พยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นแค่หนูหรือแมว แต่เสียงนั้นมันหนักอึ้งกว่า พอถึงล็อกเก็บเตียง เราเห็นเงาร่างตะคุ่มๆ ยืนอยู่ข้างๆ เตียง มันค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆ แล้วยิ้มให้เรา เป็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวไร้แววตา พร้อมเสียงกระซิบแหบพร่าว่า มาอยู่เป็นเพื่อนกันสิ เรากรีดร้องสุดเสียง รีบวิ่งหนีขึ้นมาข้างบนแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่นั้นเราไม่เคยเหยียบย่างลงไปที่นั่นอีกเลย ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง